กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Lady Society แล้วค่ะคุณผู้ชมคะกับข่าวแรกนะคะเกมจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรับชมภาพบรรยากาศการเปิดร้านขายยา Fascino Plus นะคะซึ่งถือเป็นร้านขายยาแฟรนไชส์เจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยกันที่สุขุมวิท ยี่สิบสี่ พร้อมร่วมพูดคุยนะคะกับ ซี อี โอ สาวสวยคนเก่ง คุณญาณิน พิศาลวาเลิศนะคะถึงที่มาที่ไปรวมไปถึงเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพดีๆในแบบฉบับของคุณญาณินอีกด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมานักธุรกิจสาวไฟแรงคุณญาณิน พิศาลวาเลิศ ซี อี โอ บริษัทโปรฟาสซิโนจำกัด และบริษัทฟาร์มาฮอฟจำกัดทายาทรุ่นที่ สอง ของครอบครัวพิศาลวาเลิศนะคะจัดงานเปิดตัวร้าน Fascino Plus ณ สุขุมวิท ยี่สิบสี่ โมเดลร้านขายยารูปแบบใหม่นะคะที่ต้องการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณลูกค้าในยุค Next Normal ภายใต้แนวความคิดนะคะ Healthcare Destination ที่มีความเป็นไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้น พร้อมด้วยการให้บริการนะคะ Health Check Up การจัดกิจกรรมเสวนา และกิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของคนทุกวัยภายในร้าน ซึ่งทุกคนนะคะจะสามารถเข้าร่วมงานได้ฟรี รวมไปถึงนะคะยังมี assortment ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เช่นการจำหน่ายอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ อุปกรณ์ออกกำลังกาย Smart Health Device นะคะ ตามความตั้งใจที่อยากจะให้ Fascino Plus นะคะเป็น Lifestyle Drugstore อย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็คือจริงๆ ฟาสซิโน เราเป็นธุรกิจค้าปลีกร้านขายยาในประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำของประเทศเนาะ เรามีกว่า หนึ่งร้อยห้า สาขา คราวนี้พอเราอยากจะเปิดสาขาใหม่อะค่ะ เราก็เลยคิดว่าอยากจะทำร้านขายยาโมเดลใหม่นะคะ ที่ไลฟ์สไตล์มากขึ้นนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของ Fascino Plus ไลฟ์สไตล์ยังไง ปกติเออคนทุกคนอยากจะไปร้านขายยาก็มักจะต้องไปซื้อยาใช่ไหมคะ ไปซื้อยาแล้วก็อาจจะต้องป่วยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถึงจะไปหาร้านขายยาได้ เราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้ร้านขายยาเป็น destination ของคนป่วยเท่านั้น แต่อยากให้ร้านขายยาเนี่ยเป็น destination ของคนทั่วไปเลยที่รักษาสุขภาพนะคะ แทนที่จะไปใช้เวลาวันหยุดนะคะในห้างเดินเล่นก็อยากจะให้มาใช้เวลาในร้าน Fascino Plus แทนนะคะ เพราะว่า Fascino Plus เนี่ยมีมากกว่าการแค่ขายยานะคะ เราเป็น Lifestyle Drug Store เรามีมุมให้นั่งเล่นนะคะ สามารถมานั่งทานน้ำทานเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ทานอาหารง่ายๆเพื่อสุขภาพ ทานขนมนะคะ เล่น Wi-Fi นะคะ เล่นอินเทอร์เน็ต นั่งประชุมนะคะ หรือว่าวันธรรมดาเนี่ยก็จะมีเอ่อ nutritionist นะคะ มี pharmacist นะคะ หรือว่าเภสัชกรที่เป็นมีเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยให้คำปรึกษาตลอดเวลานะคะ วันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีเวิร์กช็อปมีกิจกรรมดีๆนะคะ ที่สามารถมาร่วมได้มาจอยได้นะคะ ทุกคนที่รักสุขภาพก็สามารถมา hang out นะคะ มาหาความรู้นะคะ แล้วก็มาใช้เวลาอย่างเป็นประโยชน์ในในร้านนี้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของ Fascino Plus ค่ะค่ะ คือจริงๆ Fascino เนี่ยเป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะคะ ว่าเราเป็นร้านขายยาที่มีสินค้าครบครันที่สุดนะคะ โดยที่เรามีเรียกว่า assortment เนาะทั้งยาอุปกรณ์การแพทย์นะคะ เวชสำอางอาหารเสริม อาหารทางการแพทย์นะคะ ที่ครบครันที่สุดในประเทศอยู่แล้วนะคะ Fascino Plus เนี่ยก็จะเพิ่มเติม assortment ที่ เอ่อเหนือระดับไปกว่าฟาสซิโนทั่วไปนิดนึงนะคะ เราอาจจะมีเออเขาเรียกว่าอย่างเช่นพวก Smart Health Device นะคะ ตอนนี้ Smart Home เนาะถ้าเราอยากจะบางทีเนี่ยมีมีคนแก่อยู่ที่บ้านนะคะ อยากจะหาอุปกรณ์เสริมนะคะ เช่นเอ่อ alarm emergency alarm เวลาคนแก่หกล้มเราต้องกดเรียกนะคะ ยิงเข้ามือถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะของของจาตันเนี่ยค่ะก็เป็น partner ของเราเราก็เราก็มีนะคะ เรามีอาหาร clean อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เรามีแบรนด์ลูกในเครือชื่อว่า Fit Flavor เนาะก็ก็จะมีมุมของ Fit Flavor นะคะ ซึ่งเป็นร้านขายอาหาร clean อาหารสุขภาพนะคะอยู่ในร้านนะคะแล้วก็มี assortment พวกเอ่อ lifestyle item นะคะ เช่นเอ่อไม้เท้าเก๋ๆนะคะ หรือว่าเอ่ออุปกรณ์ elderly care เก๋ๆนะคะอยู่ในร้านนะคะ ก็จะเป็น assortment ที่ extra ขึ้นไปนะคะ มี organic skin care นะคะ ซึ่งเป็น skin care ที่อาจจะหาไม่ได้ตามร้านขายยาทั่วๆไปนะคะ เป็น selective มากๆนะคะ ก็จะมีอยู่ในร้านเราด้วย คือจริงๆ ไม่ได้อยากทำอาหารค่ะ แต่รู้สึกว่า ไลฟ์สไตล์เนาะคำว่า lifestyle drug store คนเราเนี่ย มีอยู่ สอง อย่างที่ต้องทำใช่ไหมคะ ก็คือนอนกับทานอาหารใช่ไหมคะ ก็คือวันหนึ่งก็ต้องกินข้าวสามมื้อเนาะก็เลยรู้สึกว่ามันอยู่ในชีวิตเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาใช้เวลาเยอะๆ ในที่ที่หนึ่งได้เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของของกินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าจะต้องมีของกินในร้านขายยาควรจะเป็นของกินเพื่อสุขภาพเนาะเพราะว่าฟาสซิโนเนี่ยสโลแกนก็คือ healthcare destination นะคะเราก็อยากให้ที่นี่เป็นจุดมุ่งหมายเป็น destination จริงๆ ของคนที่รักสุขภาพนะคะ รักสุขภาพได้ครบวงจรนะคะ ไม่ต้องป่วยก็รักสุขภาพได้นะคะ อยากจะป้องกันอยากจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงก็มาหาเราได้เลยค่ะ ก็คือจริงๆนินเป็น generation ที่ สอง นะคะ ก็ยุ่นรุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็คือเป็น founder ค่ะ ก็ฟาสซิโนก็ตั้งแต่วันแรกที่เปิดร้านนะคะ ก็ สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ถามว่ากดดันไหมก็ก็ถือว่าเนื่องจากว่าท่านทั้งสองเนี่ยทำทำมาค่อนข้างเขาเรียกอะไรคะ success แล้วนะคะ ก็ก็ทำมาดีอ่ะนะความกดดันก็คือเราก็คงอยากจะ ทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แต่นินมองว่าความกดดันนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นตัวช่วยให้เรายิ่งมี passion เนาะอยากจะทำให้มันดีมากกว่าค่ะ ไม่ได้เรียกว่ากดดัน จริง ๆ นินเชื่อว่าทำงานคนสอง generation มีปัญหาอยู่แล้ว เชื่อว่าทุกครอบครัวที่เป็น family business ต้องต้องมีความเห็นไม่ตรงกันระหว่าง generation อยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติมาก ๆ เลยนะคะ นินว่า และนินก็เชื่อว่าทุกๆ family เองก็มีวิธีมี way ในการจัดการกับ conflict เหล่านั้นใน family ของทุก family ค่ะ family นินเองก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่านินถือว่าค่อนข้างโชคดี เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หรือรุ่น founder เนี่ยให้อิสระให้ freedom ในการ แสดงความคิดเห็นนะคะ ในการบริหารเนี่ยค่อนข้างเต็มที่นะคะก็เลยรู้สึกว่าสนุกในการทำงาน แล้วก็สามารถ create สร้างสรรค์อะไรที่ตัวเองอยากทำได้หลายอย่างค่ะ ก็นานค่ะจริงๆมาทำงานตั้งแต่เด็กก็ทำงานตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าค่ะ ตอนนี้ก็หลายปีแล้วเก้าปีแล้วอะไรเงี้ยก็คุณพ่อคุณแม่ก็ก็แรกๆก็คงไม่ไม่ไว้ใจเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้ก็นานแล้วแกก็ค่อนข้างเต็มที่ปล่อยให้ทำเต็มที่ค่ะ จริงๆเป็น learning เลย เพราะนินต้องบอกว่า ห้า ปีแรกนินว่านินก็ไม่มีเทคนิคนะ ก็คือก็ดื้อๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราเริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เราเริ่มมีประสบการณ์ขึ้นเนี่ย เทคนิคก็คือ คุยกับเขาตรงๆ คือจริงๆ คือเราก็ต้องรู้ว่าเขาอยากได้อะไร แล้วก็ต้อง compromise คือต้องบอกว่าสมมุติเราอยากได้ A เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ A ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ คือถ้าเขาเป็น B เราก็ต้องบอกว่า เอ้ย เรา compromise นะ เราขออ่ามีส่วนหนึ่งของ B แต่เราขอแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางทีพอเวลาผ่านไปเชื่อไหม คือนินว่าพอเวลาผ่านไปนานๆเนี่ย จริงๆ เขาก็บอกเธออยากทำ A ทำ A ไปเลย คือเหมือนกับเขาก็เริ่มเริ่มเห็นว่าเออจริงๆ way ของเรามันก็ก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นินว่าเทคนิคก็คือพูดกับท่านตรงๆว่าเรามีความตั้งใจอยากทำให้ดี เราขอลองแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆนินว่า เราจะเก่งขึ้นเราก็ต้อง fail มาก่อนด้วยอะไรเงี้ยจริงๆก็เวลาทำทุกๆโปรเจกต์คือนินทำหลายโปรเจกต์มากทุกๆโปรเจกต์นินก็มีความคาดหวังสูงอยู่แล้วค่ะ แล้วก็โชคดีว่าก็มีทีมงานที่ที่ที่ดีนะคะ ก็ช่วยกันผลักดันเต็มที่ แต่นินมองว่ามันเป็น first shop เนาะเป็น first store แล้วก็เป็น trial model ด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่า ถือสำหรับนินถือว่าเป็น learning opportunity ก็คืออ่ะเราค่อยๆทำไป เดี๋ยวเราก็ดูว่า feedback ของลูกค้าเป็นยังไงนะคะ มีอะไรที่เราต้องปรับปรุง เราก็ปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คาดหวังว่ามันจะเป็นสาขาแรกที่ทำให้นินได้เรียนรู้นะคะ เพื่อให้สาขาที่ สอง สาม สี่เนี่ยมันจะต้องดีขึ้นมากว่าสาขาแรกแน่นอนค่ะ ค่ะ เพราะว่าจริงๆก็อยากให้คนไทยแบบ อยากให้คนไทยมาใช้เวลา วันหยุดนะคะ นอกจากไปเดินห้างอยากให้มาใช้เวลาแบบหาความรู้เกี่ยวกับสุขภาพจริงๆนะคะ เพราะว่าจริงๆก็ต้องยอมรับว่าเออเราเข้าสู่ยุค aging society อย่างแท้แท้จริงนะคะ เราต้องใช้ชีวิตอยู่อีกยาวนานมาก คือ expectancy ของชีวิตเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เจ็ดสิบแปดสิบ อีกแล้วมันคือร้อยหนึ่งอะค่ะ ถ้าคุณอยากจะอยู่ถึงร้อยแบบคุณภาพนะคะ คุณก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนค่ะมามาหาความรู้มาสนุกสนุกมาชิลๆมานั่งทานอะไร มาถ่ายรูปลง Instagram ลงโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะในในใน Lifestyle Drug Store เนาะที่ที่ก็เต็มไปด้วยสินค้าเพื่อสุขภาพ บริการเพื่อสุขภาพนะคะ เรามีเภสัชกร มีผู้เชี่ยวชาญ มี advisor ที่เรา train มาแล้วนะคะ ประจำการตลอดเวลาที่พร้อมจะให้ความรู้พวกคุณนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะก็อยากจะเชิญชวนค่ะ จริงๆ ส่วนตัวก็เออเป็นคนออกกำลังกายอาทิตย์ละ หก วันนะคะ ก็คือทุกเช้าก่อนไปทำงานก็ก็จะออกกำลังกายค่ะ ก็ตื่นตื่นเช้าออกกำลังกายวันละชั่วโมงหนึ่งก็ ผลัดกันเล่นทุกอย่างค่ะโยคะพิลาทิสเล่น weight เล่นวิ่งอะไรเงี้ยค่ะก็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 จริงๆก็คุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังมาเพราะคุณพ่อก็วิ่งทุกวัน ก็เรารู้สึกว่าสำหรับเราการออกกำลังกายสำคัญมากค่ะแล้วก็พยายาม basic เลยเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ก็ก็พอดีเป็นคนกินค่อนข้าง healthy อยู่แล้ว ก็อย่างขนมคลีนก็ค่อนข้างอินนะคะก็เลยขายอ่ะก็ก็ก็เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะที่เหลือก็พยายาม balance ความเครียดนะคะของตัวเองให้ดี เพราะนี้ว่าอันนี้สำคัญมากๆค่ะแล้วก็แน่นอนอาหารเสริมอะไรเราก็ทานทานบ้างตามตามความเหมาะสมตามความต้องการของร่างกายในแต่ละช่วงช่วงวัยค่ะอ๋อค่ะก็อยากจะฝากนะคะคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะก็นะคะที่อาจจะรู้จักหรือยังไม่รู้จักฟาสซิโนนะคะก็วันนี้นะคะฟาสซิโนนะคะเปิด Fascino Plus สาขาแรกนะคะที่ซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะคะอยู่ตรงข้ามกับซีฟู้ดมาร์เก็ตเก่าเลยนะคะนะนะคะข้างๆกับร้านเฟอร์นิเจอร์ดีสวัสดิ์แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะให้มาใช้บริการนะคะ Fascino Plus เป็นร้านขายยา Lifestyle Drug Store สาขาแรกนะคะในเครือ Fascino นะคะแล้วก็เรา เอ่อทีมผู้บริหารทุกท่านนะคะ ก็มีความมี passion เนาะอยากจะให้คนไทยค่ะ หันมาดูแลสุขภาพนะคะ ให้แข็งแรงนะคะนะคะ ในทุกๆช่วงวัยนะคะ สามารถพาลูกมาได้พาคุณพ่อคุณแม่มาได้นะคะ ก็ที่นี่มีอะไรรออยู่นะคะ เยอะนะคะ อยากเชิญชวนทุกๆท่านจริงๆนะคะ ช่วยมาอุดหนุน Fascino Plus กันนะคะ ขอบคุณนะคะ
คุณผู้ชมสามารถเข้าใช้บริการที่ร้านยา Fascino Plus นะคะได้ที่สุขุมวิท ยี่สิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โดยดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของ ฟาสซิโน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และก็ที่ Facebook Fanpage นะคะ Fascino Thailand ได้เลยนะคะ